นานมาแล้วณดินแดนที่สงบงดงามชื่อว่ากรุงกบิลพัส มีพระราชาผู้ทรงธรรมชื่อว่าพระเจ้าสุทโธทนะครองราชย์ร่วมกับพระมเหสีผู้เปี่ยมเมตตาคือ พระนางสิริมหามายาทั้งสองพระองค์ทรงครองแผ่นดิน โดยทำปวงประชาอยู่เย็นเป็นสุข วันหนึ่ง พระนางสิริมหามายาทรงสุบิน ประหลาดเห็นช้างเผือกเชือกหนึ่งถือดอกบัวหลวงสีขาวเดินเข้ามาในพระครรภ์แล้ว หายไปอย่างนุ่มนวลพระนางจึงสะดุ้งตื่น และรู้สึกปีติอิ่มเอิบในใจ เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะทรงทราบเรื่องนั้น จึงโปรดให้พวกพราหมณ์ผู้รอบรู้ทำนายพระพราหมณ์ จึงกราบทูลว่าพระนางจะทรงให้กำเนิดพระโอรสผู้ยิ่งใหญ่ หากครองเรือนจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองโลก โดยธรรมแต่หากออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนหกพระนางสิริมหามายาทรงมีพระครรภ์ครบกำหนดจึงเสด็จไปยังสวนลุมพินีระหว่างทางดอกไม้ผลิบานเต็มต้นพื้นดินนุ่มละมุนราวผืนพรมณใต้ต้นสาละใหญ่ พระนางทรงยื่นพระหัตถ์จับกิ่งไม้แล้วประสูติพระโอรสออกมาอย่างอัศจรรย์ณพระกุมารทรงก้าวพระบาทได้เจ็ดก้าวใต้พระบาทมีดอกบัวผุดขึ้นรองรับทุกย่างก้าวแล้วเปล่งพระวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศในโลกเป็นผู้เจริญในโลกชาติสุดท้ายนี้ไม่มีการเกิดอีกต่อไป ชาวเมืองต่างปิติเปี่ยมสุขพระเจ้าสุทโธทนะจึงทรงตั้งพระนามว่า สิทธัตถะแปลว่าผู้สำเร็จสมประสงค์ เจ้าชายสิทธัตถะทรงเติบโตขึ้นท่ามกลางความรัก และปรารถนาดีพระราชบิดาทรงป้องกันมิให้เจ้าชายพบเห็นความทุกข์ยากใดๆ เพื่อให้พระองค์อยู่ในสุขตลอดเวลา แต่วันหนึ่งเมื่อเสด็จออกนอกวังพระองค์ทรงเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย และนักบวชจึงทรงตระหนักว่าสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงทุกชีวิตต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย พระทัยของเจ้าชายเริ่มสั่นสะเทือนเกิดความสงสัยในความจริงของชีวิต คืนหนึ่งเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุ 29 พรรษาขณะทุกคนหลับไหลพระองค์ทอดพระเนตร เห็นพระชายาและพระโอรสที่เพิ่งประสูติจึงตรัสว่า ถ้าฉันยังอยู่ความทุกข์ย่อมไม่สิ้นสุดแต่หากฉันไปเพื่อแสวงหาทางดับทุกข์แท้จริงวันหนึ่งจะกลับมาด้วยความจริงแท้เพื่อสอนโลก แล้วพระองค์จึงเสด็จออกจากพระราชวังพร้อมนายฉันทะข้ามแม่น้ำอโนมาแล้ว จึงตัดพระกระเสาสลักเครื่องทรง และทรงผนวชเป็นสมณะ หลังจากทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักอยู่6 ปีจนร่างกายซูบผอมพระองค์ทรงตระหนักว่า ความทุกข์ไม่ได้หมดสิ้น ด้วยการทรมานตน จึงทรงละวิธีนั้นแล้วเสวยข้าวทุปายาตฟื้นกำลังกลับคืน ในคืนวันเพ็ญเดือนหกณใต้ ต้นโพณริมฝั่ง แม่น้ำเนรัญชรา พระองค์ทรงนั่งสมาธิตั้งจิตแน่วแน่ว่า แม้เลือดเนื้อจะแห้งเหือดไปแต่ถ้ายังไม่ตรัสรู้ธรรมจะไม่ลุกจากที่นี้ เมื่อรุ่งอรุณแสงทองสาดส่อง พระองค์ทรงตรัสรู้ความจริงสูงสุดคืออริยสัจสี่ 1. ทุกชีวิตนี้มีทุกข์ 2. สมุทัยเหตุแห่งทุกข์คือความอยาก 3. นิโรธการดับทุกข์เป็นได้ 4. มรรคทางดับทุกข์คือมรรคมีองค์แปดจากนั้นพระองค์จึงได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ความสุขแท้ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน หรืออำนาจแต่อยู่ที่จิตที่พ้น